ครับก็สวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มการ์เด้นทุกคนนะครับ วันนี้วันว่างๆนะครับ วันอากาศดีๆนะครับ ก็จะชวนเพื่อนๆนะครับ มา ทำกระถาง สับปะรดสีนะครับ เพื่อเอาไปตกแต่งบ้านกันนะครับ โดยเอา วัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ตามบ้านนะครับ เช่น อันนี้ครับ เศษอิฐมวลเบานะครับ ที่เหลือจากการปลูกบ้านนะครับ ผมก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ กระถางดินเผาที่เรา ไม่ได้ใช้นะครับ หรือว่ายังไม่รู้จะปลูกอะไรนะครับ อ่า เราปลูกสับปะรดสีใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีหินภูเขาไฟ อันนี้เตรียมมาไว้ก่อนนะ <laughs> แต่ไม่รู้จะใส่อะไร และก็ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสับปะรดสีนะครับ นี่ วันนี้เตรียมสับปะรดสีมาทั้งหมดประมาณ สอง สองถึงสามกระถางนะครับ เป็นสับปะรดสี ที่ มีลักษณะคือเขาจะแตกกอนะครับ เขาจะเป็นไม้กอแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเขานะครับ มาตกแต่งเนรมิตใหม่ใส่ลงไปในกระถางนี้นะครับ แล้วก็เอาไปตั้งเป็นมุมสวยๆประดับบ้านนะครับ นะ ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาสับปะรดสีออกจากกระถางก่อนนะครับ แล้วก็จะขอตกแต่งเขาสักนิดหนึ่งนะครับ ไปดูกัน เดี๋ยวมาตกแต่งสับปะรดสีกันนะครับ อุปกรณ์ก็ต้องมี กรรไกรนะครับ กรรไกร เริ่มแรกนะครับ เอาสับปะรดสีออกจากกระถางเลย จะเลอะๆหน่อยนะ วันนี้อยู่บ้านแบบชิลๆนะครับ อากาศดีมากนะครับ ตอนนี้ ที่บ้านผมเนาะ นครปฐมนะ อุณหภูมิอยู่ประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ นี่สับปะรดสี ต้นนี้เขาจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นไม้แตกกอ เขาจะเป็นไม้แตกกอ เพื่อนเห็นไหมครับ นี่ เราก็ทำการตกแต่งกิ่งเขานะครับ เอาใบที่ไม่ใช้ออก เอาใบที่ไม่สวยออกนะครับ เอารากออกด้วยนะครับ เพื่อความสวยงามนี่ ตกแต่งรากออก เอารากออกให้หมดเลยนะครับ ขี้ดงขี้ดินเนาะ ออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อความสวยงาม เดี๋ยวต้องเอาไปล้างด้วยนะครับ เพราะว่า <laughs> สกปรกมากนะครับ นี่ กอที่หนึ่งนะครับ นี่ตกแต่งได้ประมาณนี้แล้ว อีกกอหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่สวยนะเห็นไหม กิ่ง กิ่งช้ำนะครับ กิ่งช้ำไม่สวยตัดออกเลยนี่นะครับ กอที่สองนะครับ ก็แต่งกิ่งแล้วนะครับ จะประมาณนี้นะครับ นี่ ที่สาม อันนี้กอที่สามนะครับ ก็เอากับเศษกับมะพร้าวออกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราอ่ะจะเอาไปใส่กระถางใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราก็ต้องเอาพวกเศษกับมะพร้าวใบแห้งๆนะครับ ใบที่ไม่สวยเนี่ยออกนะครับ อย่างกิ่งเนี้ยมันเป็นต้นแม่เขา นะครับ มันตายแล้วเราก็เอาออกนะครับ แต่งให้สวยเลย เวลาที่เราเอาออกนะครับ เพื่อนๆระวังนะครับ พยายามอย่าให้ กิ่งที่มันแตกไปเนี่ยมันหักนะครับ เพราะว่ามันจะไม่สวยนะ เพราะว่าสับปะรดสี ตระกูลเนี่ยครับ มัน เขาเอาไว้โชว์กิ่งครับ เนี่ยโชว์แขนงที่ออกแบบนี้ครับ ยิ่งแตกแขนงไปเยอะเท่าไหร่นะครับ เขาจะยิ่งสวยมากนะครับ มันจะเหมือนอะไรอะแบบว่า คือมันจะทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย เขาเลี้ยงมานานนะ แบบเขาดูแลดีอะครับ มันก็แตกกิ่งก้านไปเรื่อย กิ่งก้านไปเรื่อย เวลาเราเอาไปแขวนนะครับ มันก็จะแบบดูอลังการเนี่ยสวยมากนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาสับปะรดสีทั้ง สามกอนะครับ เอาไปล้างยอดแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะเอามาตกแต่ง ลงกระถางกันนะครับ เวลาที่เราจัดเรียง สับปะรดสีแบบนี้ครับ ลงกระถางนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ หันกิ่งเนี่ยออกไปด้านนอกกระถางนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ นะครับ การจัดวางนะครับ เราก็จะให้ให้ตัว ต้นสับปะรดสีนะครับ พยายามแนบไปด้านขอบกระถางด้านนอกนะครับ เพื่อว่าเวลาที่เขา แตกกิ่งก้านนะครับ เขาจะได้ออกมาด้านนอกห้อยออกมานะครับ สวยๆ เห็นไหมครับ แบบนี้ เดี๋ยวเขาก็จะแตกแขนงออกไป นะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นเนี่ยครับ แบบนี้ครับ ส่วนตรงกลางก็มีเศษหินเศษกระถางเก่าอะไรนะครับ ก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ จัดวางให้ดีนะครับ แล้วก็เอาเศษหินทับไปด้านใน นะครับ เอาอิฐมวลเบาที่ผมสับละเอียดนะครับ ใส่เข้าไปข้างในให้เต็มเลยครับเพื่อนๆ และต่อด้วย โรยด้วยหินภูเขาไฟนิดนึงนะครับ บริเวณด้านบนเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ ให้ดูแบบว่าปกปิดก้อน หินนะครับ เห็นไหมครับว่าสับปะรดสีเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายมากนะครับ มาดูผลงานกันชัดๆ นี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมเอาหินภูเขาไฟใส่นิดนึงนะครับ ดูชัดๆครับ เห็นไหมครับ แค่นี้นะครับเราก็ได้ สับปะรดสีนะครับ ในกระถางสวยๆนะครับ เอาไปตั้งโชว์บริเวณหน้าบ้านแล้วนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับฝีมือ ดี ไอ วาย ของผมนะครับจากกระถางที่เราไม่ใช้งานแล้วก็ สับปะรดสีนะครับที่เรามีอยู่แล้วนะครับเพียงแค่เรามีไอเดียนิดนึงนะครับเราก็สามารถ ได้ กระถางสับปะรดสีที่เอาไปตั้งโชว์หน้าบ้านสวยๆได้หนึ่งกระถางเลยนะครับเพียงชั่วระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย